สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังเรียนกันในหน่วยของประสาทสัมผัสทั้ง ห้า นั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะ ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีภาพปริศนามาให้เด็กๆได้ทายกันด้วยค่ะ ไหนเด็กๆคนไหนอยากทายแล้วบ้างเอ่ย อยากทายกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปเริ่มทายกันเลยนะคะ ภาพปริศนาของเราในวันนี้นะคะ ก็คือภาพนี้นี่เองค่ะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพบ้างคะ เห็นปากแล้วก็ลิ้นใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าภาพนี้คือภาพ ลิ้นกับปากของเราใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของประสาทสัมผัสลิ้นค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าลิ้นมีหน้าที่ทำอะไร ลิ้นทำหน้าที่ในการลิ้มรส คลุกและกลืนอาหาร และยังช่วยเกี่ยวกับการออกเสียงการพูด ลิ้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ จะต้องดูแลรักษาให้สะอาดค่ะ ลิ้นของเรานะคะ สามารถรับรสชาติได้ดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลย รสเปรี้ยวมาจากมะนาวค่ะ รสหวานมาจากไอศกรีมค่ะ รสเค็มมาจากเกลือค่ะ รสเผ็ดมาจากพริกค่ะ และรสขมที่มาจากมะระค่ะ วิธีการดูแลรักษาลิ้นนะคะ อย่างแรกเลย หลังจากที่เด็กๆแปรงฟันแล้ว เด็กๆต้องแปรงลิ้นด้วยนะคะ เป็นการทำความสะอาดลิ้นค่ะ การเคี้ยวอาหารด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าถ้าหากเด็กๆเคี้ยวแรงหรือเคี้ยวเร็วเกินไป อาจจะกัดโดนลิ้นตัวเองบาดเจ็บได้นะคะ การไม่รับประทานอาหารที่ร้อนจัดหรือเย็นจัดนะคะ เพราะว่าการที่เด็กๆรับประทานอาหารที่ร้อนจัดโดยไม่เป่าเนี่ย อาจจะทำให้ลิ้นของเด็กๆพองได้เลยนะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษในวันนี้นะคะ คือคำว่า tongue T O N G U E tongue แปลว่า ลิ้นนะคะ ใบงานที่เด็กๆต้องทำในวันนี้นะคะ ใบงานแรกให้เด็กๆระบายสีภาพที่เกี่ยวข้องกับประสาทสัมผัสทางตาค่ะ ส่วนใบงานที่สองจะอยู่ในสมุดแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆฝึกนับจำนวน หน้านี้คือเลขสามนะคะ และให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของประสาทสัมผัสลิ้นกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ bye bye สวัสดีค่ะ